ถึงสามโคกโศกทวินถึงปิ่นเกล้า พระพุทธเจ้าหลวงบำรุง ซึ่งกรุงศรี ประทานนามสามโคกเป็นเมืองตรี ชื่อปทุมธานีเพราะมีบัว เสบียงบุญสวัสดีค่ะ วันนี้ชบาแก้วจะพาคุณผู้ฟังนะคะ ไปรู้จักกับประวัติวัดสิงห์กันค่ะ แต่เป็นประวัติพอสังเขปนะคะ วัดนี้ตั้งอยู่ที่จังหวัดปทุมธานี ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า พี่น้องท่านไหนเคยไป และรู้จักกันมาบ้างหรือเปล่า วัดสิงห์เป็นวัดเก่าแก่สมัยอยุธยา ที่เคยถูกทิ้งร้างมาก่อน ทำให้เป็นสถานที่ที่มักมีเรื่องเล่าลี้ลับ และประสบการณ์เหนือธรรมชาติอยู่คู่กันมานาน โดยเรื่องลี้ลับที่ถูกกล่าวถึงบ่อยครั้ง มักจะเชื่อมโยงกับความเก่าแก่ ของวัดและโบราณสถานภายใน นี่คือเรื่องเล่าและตำนานลี้ลับบางส่วน ที่ข้องเกี่ยวกับวัดสิงห์ปทุมธานี หนึ่ง ตำนานเปรตเฝ้านำโชค เป็นเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดของวัดสิงห์เลยล่ะค่ะ จนถูกนำไปตั้งชื่อเรื่องเล่ามากมาย โดยเชื่อกันว่า วัดสิงห์เป็นวัดที่สิงสถิตของดวงวิญญาณบางดวง โดยเฉพาะเรื่องเล่าเกี่ยวกับเปรต หรือวิญญาณที่คอยเฝ้าทรัพย์สินหรือปกป้องพื้นที่ของวัด ลักษณะเรื่องเล่า ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มักมีการเล่าว่า ผู้ที่มาพัก หรือมาปฏิบัติธรรมในวัด โดยเฉพาะบริเวณใกล้เคียงโบราณสถานที่เก่าแก่ อาจจะได้ยินเสียงร้องที่โหยหวน หรือพบเห็นร่างสูงใหญ่ แต่เชื่อกันว่า วิญญาณเหล่านี้ ไม่ได้มีเจตนาร้าย และบางตำนานยังเชื่อว่าเป็นวิญญาณที่คอยให้โชคลาภกับผู้ที่มาขอพร ด้วยความศรัทธา และไม่คิดร้ายต่อวัด สอง ความศักดิ์สิทธิ์และอาถรรพ์ของโกฏพญากราย โกฏพญากรายเป็นสถานที่บรรจุอัฐิของหลวงพ่อพญากราย หรือพระไตรสรณทัต ซึ่งเป็นพระเถระชาวมอญ และอดีตเจ้าอาวาสวัดสิงห์ โกฏนี้เป็นงานประติมากรรมรูปปั้นที่มีความสวยงามและเก่าแก่มาก และเป็นจุดที่ผู้คนให้ความเคารพอย่างสูง ความลี้ลับของโกฏนี้ โกฏนี้ถูกสร้างขึ้นอย่างวิจิตรบรรจง ตามแบบศิลปะมอญผสมไทย และมีตำนานเล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้องรักษาพื้นที่วัด ใครที่เข้ามาขอพรด้วยความเคารพ มักจะประสบความสำเร็จ แต่หากใครคิดร้ายหรือลบหลู่ต่อโบราณสถานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด ก็อาจประสบกับเรื่องราวอาถรรพ์ได้ โกฏนี้บางครั้งจะถูกเรียกด้วยชื่อขรัวอีโต้ ซึ่งมาจากตำนานที่เชื่อกันว่า มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับพระเถระผู้ที่มีวิชาอาคม สาม วัดที่เคยเป็นวัดร้าง ในช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย วัดสิงห์เคยถูกทิ้งร้างไประยะหนึ่ง หลังการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่ง เมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ก่อนที่ชาวมอญจะอพยพมาตั้งถิ่นฐาน และบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ ในช่วงพุทธศักราช สองพันสองร้อยสิบสอง ความลี้ลับของวัดนี้ ด้วยความที่เป็นวัดที่เก่าแก่ และเคยเป็นวัดร้างมาก่อน ทำให้วัดแห่งนี้ถูกมองว่าเป็นที่สะสมพลังงาน และเรื่องราวในอดีตของผู้คนและดวงวิญญาณที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า สี่ร้อย ปีของเมืองสามโคก เรื่องเล่าที่ชาวบ้านเล่าสืบต่อกันมาเกี่ยวกับโกฏพญากรายและหลวงพ่อพญากรายหรือพระไตรสรณทัตมีความผูกพันกับตำนานของชาวมอญที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานณเมืองสามโคก และเชื่อมโยงกับฉายาลึกลับที่เรียกกันว่าขรัวอีโต้ นี่คือตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานกันมาโดยเฉพาะเรื่องราวและที่มาของฉายาขรัวอีโต้ ตำนานที่มาของขรัวอีโต้ หลวงพ่อพญากรายหรือพญาไตรสรณทัตเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสิงห์ ซึ่งมีเชื้อสายราชวงศ์มอญอพยพมาจากเมืองเมาะตะมะ ท่านเป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ทรงภูมิธรรมและมีวิชาอาคม ที่มาของฉายานี้ถูกตั้งข้อรังเกียจในช่วงแรกที่ท่านมาพำนักที่วัดสิงห์ มีพระสงฆ์ชาวมอญบางรูปตั้งข้อรังเกียจและสงสัยในความบริสุทธิ์ของการบวชและศีลของท่าน เนื่องจากท่านเป็นผู้ที่หนีภัยทางการเมืองมาจากบ้านเกิด ข้อกล่าวหามีถึงขั้นว่าท่านอาจมีมลทินหรือขาดความบริสุทธิ์ทางพรหมจรรย์ จึงไม่ยอมร่วมทำสังฆกรรมกับท่าน การพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ตำนานพระลอยน้ำ เพื่อยืนยันว่าศีลของตนเองบริสุทธิ์และมั่นคง หลวงพ่อพญากรายจึงได้ทำปาฏิหาริย์ โดยท่านได้ใช้พระเพื่อเป็นการพิสูจน์ วางลงบนผิวน้ำ คาดว่าคือแม่น้ำเจ้าพระยาที่อยู่ใกล้วัด ปาฏิหาริย์ที่ปรากฏขึ้น ปรากฏว่าพระเล่มนั้นไม่จมน้ำ และสามารถลอยอยู่บนผิวน้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์ ความหมายการกระทำแบบนี้ เป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าท่านยังคงเป็นผู้ที่มีศีลบริสุทธิ์อย่างแท้จริง เพราะหากศีลขาดหรือมีมลทินแล้ว ปาฏิหาริย์นี้ย่อมไม่อาจเกิดขึ้นได้ จากเหตุการณ์ปาฏิหาริย์พระลอยน้ำ ชาวบ้านและพระสงฆ์จึงพากันเรียกท่านว่าขรัวอีโต้ ซึ่งหมายถึงพระผู้มีอาคมศักดิ์สิทธิ์ที่ผูกพันกับมีดอิโต้ และเป็นที่มาของชื่อที่ยังคงเรียกขานกันมาจนถึงปัจจุบัน ความเชื่อเรื่องการขอพร ชาวบ้านเชื่อกันว่าโกศพญากรายหรือขรัวอีโต้นั้น มีความศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่ปกปักรักษาพื้นที่วัด ใครที่มากราบไหว้ด้วยความเคารพศรัทธา มักจะขอพรในเรื่องต่างๆ ได้แก่ ความเมตตามหานิยม เนื่องจากหลวงพ่อพระพยากาย เป็นที่เคารพรักของชาวมอญและเชื้อพระวงศ์ในสมัยนั้น การปกปักรักษาคุ้มภัย เชื่อว่าดวงวิญญาณของท่านคอยช่วยปกป้องลูกหลานชาวมอญและผู้มีศรัทธา การขอขมากรรม บางความเชื่อก็มีการขอขมาและขออโหสิกรรมต่อท่าน เพื่อให้ชีวิตราบรื่นและเป็นสิริมงคล และอีกหนึ่งความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพระบวชใหม่ พระบวชใหม่ต้องมาจุดธูปตอนเที่ยงคืนที่โกศพญากราย เป็นธรรมเนียมปฏิบัติที่ทำกันมาเป็นกิจวัตรของวัดสิงห์ค่ะ อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องเล่าเฉพาะถิ่น หรือกุศโลบายของพระอาจารย์ที่สืบทอดกันมาภายในสำนักวัดสิงห์เท่านั้น โดยมีเหตุผลที่อาจเชื่อมโยงกับตำนานและความเชื่อเกี่ยวกับโกศพญากรายและหลวงพ่อพญากรายดังนี้ หนึ่ง การฝึกจิตและสร้างความเคารพ เนื่องจากโกศพญากาย บรรจุอัฐิของหลวงพ่อพญากราย อดีตเจ้าอาวาสผู้ทรงศีลและอาคมที่ชาวบ้านเคารพนับถือ การให้พระบวชใหม่ไปทำพิธีณจุดนี้ในยามวิกาล อาจมีวัตถุประสงค์เพื่อ ฝึกความกล้าหาญเพื่อให้พระบวชใหม่ได้ฝึกจิต ไม่ให้กลัวความมืดและความเงียบในยามวิกาลซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกเพื่อละจากความกลัวทางโลก การแสดงความเคารพอย่างสูงสุด เป็นการแสดงความเคารพต่อบูรพาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้ปกป้องรักษาวัดอย่างเป็นทางการ เพื่อขออนุญาตและฝากตัวให้ช่วยคุ้มครองระหว่างที่บวชเรียน สอง การเชื่อมโยงกับความเป็นขรัวอีโต้ ตำนานของหลวงพ่อพระยากายที่ได้รับฉายาขรัวอีโต้นั้น แสดงถึงท่านเป็นพระผู้มีศีลบริสุทธิ์และมีวิชาอาคมสูง การมาทำพิธีจุดธูปในเวลาเที่ยงคืน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่เชื่อว่า มีความเงียบสงบ และมีพลังงานลี้ลับสูง อาจเป็นวิธีการเฉพาะของวัดสิงห์ในการนั้น และในการขอพรด้านความบริสุทธิ์ของศีล ให้การบวชเป็นไปอย่างราบรื่น และมีศีลที่มั่นคงเหมือนปาฏิหาริย์พระลอยน้ำของท่าน ขอการปกป้องรักษาจากครูบาอาจารย์ ขอให้บารมีของหลวงพ่อพระพยากาย ช่วยคุ้มครองพระใหม่จากสิ่งที่ไม่ดีงามทั้งหลาย โดยสรุปแล้ว แม้จะไม่ใช่ธรรมเนียมที่เปิดเผยต่อสาธารณะ แต่ก็เป็นไปได้ว่าเป็นวัดปฏิบัติลับเฉพาะที่สืบทอดกันมาในพระสงฆ์ที่จำพรรษาณวัดสิงห์ เพื่อความเป็นสิริมงคลและความเข้มแข็งทางจิตนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ เสบียงบุญวันนี้ ชบาแก้วพาทุกคนไปรู้จักกับวัดสิงห์แล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้ามาดูกันนะคะว่า ชบาแก้วจะพาทุกคนไปรับเสบียงบุญที่วัดไหน ขอบคุณค่ะ